ตรง ตรง เอาเริ่ม
เอาละงานนี้เอาละ
เอาละนะ คุณแอนคุณแอนคุณแอนกินแป้งหรืออะไร
โอ้อ้าว ผู้ปกครองอ้าวผู้ปกครอง
ซูมด้วยกล้องซูมด้วยเอามาดูสายตาของคุณครูบ้าง โอ้ เอา เอาแต่ไม่เข้านะ
เอาละมีการเล่น
แต่ไม่เข้านะ
ไสยศาสตร์กันแล้วเอาแล้วเอาแล้วหลวงพ่ออาราธนาหลวงพ่อแล้ว
เล่นของก็น่าดู มือไม่ต้องสั่นมือมือไม่ต้องสั่นบางคนมือสั่นเอาเลยคุณแอนไม่รอไม่รอผู้ปกครองเลยโอ๊ยลืมเขย่าเป๊ปซี่โอ้โหไม่ทันละ เฮ้ยลืมเขย่า เดี๋ยวเร็วแล้วเอาเชียร์เชียร์ครูหน่อยเชียร์ครูหน่อยเร็ว
ของ ของ เอาเร็ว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  เร็วเร็วเชียร์เชียร์เร็วเร็วเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยกองเชียร์เร็ว
ขนมก่อนเลย น้ำเรามีแค่ขวดเดียวนะ เร็ว
สั่นนี่ของเข้าหรือเปล่า สงสัยอาราธนาหลวงพ่อของเข้าเร็วเชียร์กันเชียร์เร็วเชียร์เร็วเชียร์แดงๆเร็วเร็วสีชมพูว่าไง
โอ้โห โอ้ ดูครูแจนดูครูแจนเป็นตัวอย่างให้คุณดูการกินครูแจนเป็นตัวอย่าง
เอา เร็ว เอา
เอาแล้วส่งเสียงครูเลยเร็วเร็ว เร็ว กินไม่หมดห้ามให้มานะกรรมการกินไม่หมดห้ามให้มา โอเค
เอาสีชมพูเร็วเชียร์เร็วเร็วเอา
เร็วเร็วเชียร์คุณครูหน่อยคุณครูแจนหน่อย เร็ว เร็วมาแล้วครูแจนมาแล้วครูแจนไม่รอสีเลยเหรอรอผู้ปกครองด้วย เร็ว เร็ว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 โอ้โหโอ้ระวังมองตาไปลูกเห็นแน่แล้วท่านฮะเอาเร็ว ฮึบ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 โอ้โห ใจแรงมากเลย
เร็วเร็วเร็วเชียร์ดังๆสีชมพูอ้าวโอ้
หมดแล้วขนมปัง
โอ้ดีใจกันใหญ่
คุณแอน คุณแอนยังไม่เป่าเลยเอาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว คุณแอนเขาเป่าโป่งหมดแล้วคุณแอนกดอ้าวขอเสียงปรบมือ